นี่พี่น้องกะแตโอ้นกยัง่อันนี่อะไรนี่นกสังกาะนี่นี่ใช่เปล่นยงมูนกนกกระกทเนาะนี่นิมฐานข้าะขาเองนี่แหละกระรอก โอ้พื้นเข่ามาเชยเนองมันนี่เนาะที่เขี้ยงเอ้าพี่น้องเลยมาหอดทีมงานเฮาเพิ่นได้อันนี้ได้เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องมันคือโตัอย่างนี้เนาะคือแมวเนาะเฮาบ่นอนมื้อนี้เฮาไปคือเจอเอ็ดอุมนี่ได้ได้ลูกโอ้พ่นี้องพ่อแมวได้พี่น้องเลยเสือแมวเสือแมวโอ้เสือแมวนี่มาเป็ลาะยามนะที่นต็ม หลายแล้วพ่เลยมันยูชนะเนาะสุกเลยได้นีหนิเน้ยใหม่แล้วเนี่ยโอ้ต้ย แต่แสบไท้ซิมมึงนันเ<ะ>ล ouais. อยู <ths ật> ่นิงิายพราะิิาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะในยามเศ้าๆมือนี้อยู่ป่าอยู่ดงคือเราพี่น้องเมื่อคืนนี้ไปหาการมาจนเดิกพี่น้องเลยแล้วก็ได หนูวายได้หนูวายเนาะกับนกกระแซวหางยาวตัวนึงนกกะระแซวหางยาวเด้ีใหม่แล้วนี่ลงม้นนี่นนได้หนูวายตัวนึงไปหายิางแล้ว ยยูตัวเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรากับทีมงานสิไปหาเลาะยันกับดักหนูของเราแต่ก็ไปหาตักน้ำเลยนะ เจะพากันไปหารอยยามกับนักหนูนะจะระเบิงนำกันเดี๋ยวเราจะไปตั้งน้ำพร้อมานี่ใชยได้ากล้างเลยโอ้ oh. <Yeah. S 1> ถือแล้วถือแล้วกุดจูนเลยอ่า uh, ในลืบหินนี่เนาะเอาหากระมานเต็มหนึ่งพี่น้องเลยหมดกินเกือบเบิดแลลวจะไปล่นล้างไมง้หมอีกตอนนี้เขาลงมาตักน้ำนะเดี๋ยวจะมาเบ่งทีมงานเราเพิ่นได้ยังอยู่เีย <c oughs> ได้มานอยู่วะ

นี่นเ้านีแหละกระรอกโอ้คนเข้ามาเชยน้อดขงันี่ติดนติดก็แทะเยังมาบุหอช้ำบ่ยังมาบุหอ้ำมาเนี่ยเ้ยได้แระเจอล ไปเห็ดเป็นโตเราก็จะรถหักแล้วหักแล้วพี่น้องเป็นได้พอเท้าได้ยินอยู่ปะไม่ได้ยินเสียงว่ามิดจีรีเลยระหว่างที่ลงหมัดก็ะหอกข้างลุ่มไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาตั้งน้ำแล้วก็ขึ้นไปเห็ดกัวกินถาคือเก่าเทากับทีมงานบางส่วนเราจะเราจะมาตักน้ำนะเดี๋ยวป่ายเพิ่นเพิ่นกต่อเนาะ

มาหาแล้วเนาะเป็นได้พกพ่อว่ากระหองเลยบ่ปล่อยลงมาเพี่ดองเลยตอนนี้ก็ทีมงานเฮ้ามาบางส่วนเนาะเ,ออเดี๋ยวเขาจะเก็บกูเต็นเนี่แล้วก็ย้ายเข้มลงไปทางลุมพุนเนาะเพราะว่าวทีมงานเฮ้าสองคนนะะลงไปก่อนเลยเพิ่นลงไปต่อไก่เดี๋ยวเาจะลงไปหาเพิ่นอยู่ลุมแล้วก็จงกินเข่าเนาะแล้วก็มารุ่นเบิ่งว่าเพิ่นซิมานอยู่บมนนี้ในผ่านต่อไก่เนาะ ไปสุกเลยได้ห uh นิเ huh น้ย huh. ต wow. uh ิดหยค่ะใหม่แล้วเนี่ยโอ้ตุ๊ติ่นกับหอกนองเฮ้ยแต่แสบแท่ซิมมึงนะน้องพี่ชิญยาบ มายบมาไตลบอะพอแล้วแมตามขาบเปนน้ำเคื uh. okay, so ่อก็จะมุดเสียมันไปขุ้เอาแรงขึ้นหลับเกิดบวบมทุก์ใสุ้ยเลยไป้าเห็นสั้นนั่นสั้นเครืองเบิ่งหดเป็นซิงใบไม้ซิงเชิงข้าน่งววเดี๋ยวเราจะลงไปหาทีมงานท่อยู่ลุมเพื่อพี่น้องเลย เอาพี่น้องเลยมาหอดทีมงานเฮาเพิ่นได้อันนี้ได้เบิ่งนํากันเด้พี่น้องมันคือโตอย่างนี้เนาะคือแมวเนาะเาเฮาบ่นอนเพิ่นเฮาไปคือเจออี่มได้ได้ลูกโอ้พ่อแมวไดพี่น้องเยเสือแมวเสือแมว เราไปเลาะยามนะเรียนตหลายแลเลยมันยูนอะเด็ทีมงานเัาสองคนได้ได้ไก่ต่อได้สมานอยู่ปะบุมีไก่ป่าบ่โอยูพุนนัไก่ป่าแช่แอยู่บนนอนนะขันอีกไดได้หัวบนนอนบน่ยกลางเต้น ออขันเชยเลยอนอนลีน,ลนั่นคักเลยได้แล้วัเอ้าถือว่าเดี๋ยวเราจะมาเให้ยูเฮ็ดกินเนาะนี่ทั้งนี้กะได้กระหอ,อกตัวนึงได้อันนี้ได้เงยกระหอกตัวนึงเอ้า<ด>เดี๋ยวจะเ,เ,เ,เบเิ่งพี่น้องเลยว่าสิเป็นเมนูยังชุมเฮากันยังไม่ได้กินข้าวได้มากินขา้าวน้ำกันหนอยนี้จับกระหอกแล้วนะครับ เขาจะเห็ดเป็นนูราบกระหอกพี่น้องเลยลาบกระหอกลาบกระหอบเท่เลยแล้วอะวันี่แล้วนะซิมะเปียวปากได้พี่น้องเลยนี่กะนกหนู กินอยู่นี่เลยกินอยู่นี่เลยพ่อจิากินนี่เต็มที่กแล้วสุดนี่ถือว่ามาหากินมหากินเน่ยตัวนี้มาหากินเนาะได้กับพอแต่ได้กินตัดตานี่ขึ้นว่าว่าสูบพ่นได้ไก่แล้วลงมาพี่เพราะว่าไก่อยู่ทางมันคันได้อยู่นี่พวกคันบ่อุเลยเออคันเหมือนขึ้นไก่ต่อคันเหมือน นบอน่่แตปลาดบออยู่หันนะคันดุดูไม่ได้เนาะมันคันโบตามก็ซิบเถื่อมันคันนะหักตัวเดียวฮะบอลสองตัวเออตึ้งหัวบอลัวมันตึ้งหัวบอลไก่ไก่แหละบริไกลยังดีเลยจอบเข้าไปนุ่งโซงคาซันเข้าไปฝัดยุ่งลายฝัดออกมาก่อนบวยลบเข้าไปแบบนี้มันเริ่มแจ้งเลยเออมันคันแต่ามั่วมั่วหมั่วโม่ พ่อสำนัยงบทเสียนนะตัวนี้้โอยเสี้ยนอะไรมันคันยังบม่ได้ตื่นครับอ๋าพ่อยายใช่เลยนอนบัสดยู่ะเดี๋ยวจะได้กินข้าวนังกันพี่น้องเลยพักเสมาทุกทะยวเตาเห็นอะไรเตาเฮ็ดหนี่งอะไรนั่งไปนั่งมาผัดตกกันกระแทกท่วงมันกินข้าวบัดนี้พี่น้องเลยเฮ็ดเพื่อเลยแล้วแหละเป็นเวลาแล้ว กาองกกุกกมกแมาใส่มาครบกันมือนอะไรกันกินเขาแล้วนะมาปรุงให้ัานเนยมาฮะมอกหลับอหอ,อกเลยนกล้องตั้งไว้ังภาพาเตั้งถึงก้องเลยประมาณแปดเกาโมงเนาะมันข้าวสวย 1。1ิพมงแล้วพ่อน้ิพมงเ,เหรอขอบุญทิมงคิพเล็กแล้วอย่างิพมงค์ยังทิพย์บุญธรรเลยการธรรมงนี่ยนหลับกระหอกมันเนาะโอ้

ได้เนี่ยเจ็บอยู่ปะลาบกระหอกปากนลำเน้เห็นปนะคนหกหอกเจ็บเนาะลาบกระหอ,อกเอานนี้นานจะได้กินตั้งแต่เมื่อคืนพักจนเลิศพักมาครบเตีอง ดดยไ้มเอิมกินข้าวอิ่มทุกคนก็นจะแยกแย้ายตามอัธยาศัยเนาะป <c oughs> ูมาไก่ก็วนเวียนอยู่นลำไก่แล้ว <c oughs> ผ่านไก่กันหลังจากที่กินข้าวแล้วแล้วเขาก็จะพักผ่อนอยู่แถวนี้ก่อนเนาะหลังจาก ประมาณบายๆเขาจะเดินทางต่อหรือว่าจะได้พักอยู่แถวนี้กับโบน่ใจพี่น้องเลยก็ติดตามกันไว้ว่าเขาสีไปทางใดตอ่อเนะี้เหาก็จะเดินทางกลับเมืองบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากทำหลังจากที่หาเลาะยิ่งหรือว่าทำหาอยู่หากินจุดคำวันนี้เขาจะได้เดินทางกลับเมือ,เองแล้วก็ รับคลิปนี้ก็จทีดจบเพียงเท่านี้นะพี่นอ้องขอกันใหม่คลิปหน้าี่น้องเลย